สวัสดีครับ ผม dui sharenell นะครับ วันนี้อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับ ผมเนี่ยจะมา รีวิวไทกะสองร้อยสี่สิบ Max นะครับ ร่าง hyper ว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังใช้งานได้โอเคหรือเปล่า เพราะว่าเป็น ตัวที่ออกมาก็ นานแล้วนะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับ มาดูรายละเอียดของมันกัน ตัวนี้จะมีระยะยืนอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ จุด ก็ไม่ถือว่าไกลมากครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ค่าค่าต้าน skill มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาสร้าง Ranger ก็ max หกจุดห้า วินะครับ ค่าแร่ธาตุ Ranger ก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ก็ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดเกินไปนะครับ สามารถใส่เกียร์ได้ สายฟรีก็ใส่ได้นะครับ นี่เกียร์ช่องแรกผมจะใส่เป็นเงานะครับ option เป็นลดเวลาสร้าง Ranger ใหม่นะครับ ช่องที่สองเนี่ยผมจะใส่เป็นชุดลีโอนาร์ดนะครับ option ลดแร่ แล้วก็ช่องที่สามผมจะใส่เป็นกระดิ่งลดแร่นะครับ เอาค่าหลบ skill กับลดแร่มาด้วยนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ มันจะทำท่ามือเป็นกากบาทแล้วก็ปล่อยลำแสงสีฟ้าออกมานะครับ skill นี้เนี่ยมันไม่ทะลุอมตะนะครับ จะสร้างความเสียหาย สามพัน เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดอัตราความแม่นยำทักษะของศัตรูนะครับ ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูด้วย skill ที่สองเนี่ยมันจะไทกะจะโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ ฉีดแสงลงมานะครับ skill นี้เนี่ยมันยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ของผล buff ของศัตรู แล้วก็ ยกสร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น skill ที่ แรงใช้ได้เลยนะครับ มาดู skill ติดตัวก็จะเป็นต้านการต้านทักษะของธาตุไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ไป test ในด่าน stage หลักดูนะครับ ว่ามันจะสักแค่ไหน อ่า เดี๋ยวผมจะเอาไป test ในด่าน เอ๊ะ ด่าน เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ อ่า นี่ด่านนี้นะครับ ด่านสามร้อยเก้าสิบหกนะครับ อ่า ใช้ทีมหนึ่งไปนะครับ ผมจะใช้เทกะแค่ตัวเดียว ด่านนี้เนี่ยมันจะมีบอสที่เลือดค่อนข้างจะสูงนะครับ เอาไว้มา อ่า ทดสอบความแรง damage ของ Ranger ของเรานะครับ นี่ skill หนึ่งนะครับ ก็ skill สองฉีด นี่ ผมว่า ใช้ skill สักสี่ห้าทีก็น่าจะครึ่งหลอดนะครับ อ่า เพื่อนมาช่วย นี่ ฉีดสุดท้าย ฉีด skill หนึ่งมันลึกมากเลยนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ดูว่ามันลึกถึงจุดไหนนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ จบไปหนึ่งด่านนะครับ เดี๋ยวไปดู อีกด่านหนึ่งครับ วิ่ง อ่า ได้ลูกแก้วศักยภาพมาด้วย โอเคครับ โอเค นี่มาดูด่านนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นด่านที่ สี่ร้อยแปด นะครับ เป็นด่านบอส ด่านนี้เนี่ยมันจะ มี อ่า อะไรนะ ความยาวของด่านนะครับ ว่ายาวใช้ได้ เอาไว้แบบทดสอบความ ไกลของ skill ของของ Ranger ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันมาสักครึ่ง map ก่อนนะครับ นี่ปล่อยไปแล้ว ข้อเสียของไทกะนะครับ คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะ เคลื่อนที่ช้าแล้วก็ อย่างที่รู้ๆนะครับ มันโดน nerf ให้ บอบบางมากขึ้นนะครับ โดนนิดๆนึงๆก็แตกหนึ่ง อ่า แต่ว่าความแรงมันก็ยังอยู่นะครับ ต้องเล่นกับตัวรอบข้างที่ buff หลบ skill ให้ก็โอเค buff ก่อเลือดอย่างเช่น พวกบอสจระเข้นะครับ อ่า นี่เห็นเห็นได้ชัดว่ามันก็ยังแรง อยู่นะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ เสียดายแค่มันเดินช้าแล้วก็ บางลงนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็พอรับได้อยู่ นี่ ตัวนี้ใช้ skill ได้รัวมากเลยนะ อ่า จบไปแล้วนะครับของด่าน ทดสอบด่านนี้ได้ลูกแก้วได้ เดี๋ยวผมจะลองเอาไป ทดสอบใน พี วี พี ให้ให้เห็นชัดๆนะครับว่า ใน rank ใน พี วี พี เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ผมก็อยู่ เพชรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองหาคู่ต่อสู้หน่อย โอ้ทีมนี้มีตัวบินผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน อ่า ทีมนี้บินสองเฮ้ย นี่ทีมนี้น่าตีนะครับ เอ่อตัดแรกก็ มีแค่สองตัวก็เออน่าจะไหวนะครับ เดี๋ยวลอง ไฟกันดูนะครับ ผมจะเอาทีมสี่ไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีกันบินสองตัวนะ ใส่ไปตัวเดียวผมไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะว่ากันบินผมเอา ตัวกันบิน เอ๊ะกันบินผมเอาตัวบินไม่ค่อยอยู่นะครับ นี่กด ทีมผมใช้อดัมเป็นตัวบัฟวิ่งให้มันวิ่งไปชนข้างหน้าให้ไวๆนะครับ นี่ดูไทกาว่าฉีดโดน เห็นบนหัวเอลซ่าไหมครับนี่ มันจะเป็นรูป skill อยู่นะครับ อ่า อ่า ตายไปแล้ว นี่ครับมันจะบอบบางครับ นี่ฉีดฉีด เดี๋ยวขอ no item หน่อยละกัน เพราะน่าจะโอเค มี buff heal เลือดอยู่ อ่า ทีมของผมเนี่ยมันจะใช้ อ่า ผมจะใช้เป็น combo ตัดแร่นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ สามตัวนะครับที่ max ไปแล้วก็มีบราวไฟแล้วก็ บอสจระเข้กับมูล มูลดุริยางนะครับ อีกตัวก็จะเป็นมูลเยลลี่แต่ว่ายังไม่ max นะครับ นี่เวลาพัดก็ผมก็จะใช้อดัมมา buff วิ่งนะครับ ฉีดฉีดนี่ โฟกัส อ่าโฟกัสไทกานะครับ นี่โดดโดดอืม ฉีดหนักหน่วงเออฉีด เกมนี้ก็ชนะไปได้นะครับ อ่าใช้แค่เสียแค่ item พัดไปอย่างเดียว เรียบร้อย เดี๋ยวลองไปหาอีกทีมดูนะครับ ขอเป็นทีมที่ไม่มีตัวบินสักหน่อย อ่า ทีมนี้มีตัวบินขอข้ามไปก่อนแล้วกันครับ โอ้ตัวบินอีกแล้ว ตัวบินอีกแล้ว ปึ๊บ อืมอุ้ยทีมนี้ ตึงนะเนี่ย โหเพิ่มแร่หนึ่งตัวขอข้ามแล้วกันครับ โหทีมนี้ก็ตึง โอ้ไม่น่าจะไหวนะคนนี้ผมข้ามไปก่อนครับ อ่า คนนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะ ศักยภาพเขาก็เยอะอยู่คุณอาริอาริชาครับ เดี๋ยวลองตีดูก่อนแล้วกัน ผมใช้ทีมสามนะเพราะว่าไม่มีตัวบินแล้ว เน้นตัวภาคพื้นแล้วก็ตัวบินไปใส่บ้านเขานะครับ นี่ปล่อยอดัมมา buff วิ่ง buff หลบ skill นี่ฉีด skill หนึ่ง skill สองฉีดนี่ ดาวินชีก็ตายนะครับเนี่ยอยู่ข้างหลังก็ไม่รอดนะครับไทกาก็ฉีดลึกอยู่ ในเกมนี้ก็อาจจะโดน โดนอ่าลูเลียสสะท้อนกลับมาได้ก็ตายได้เหมือนกันนะครับไทกะ นี่ฉีดโอ้ติดอมตะนะครับ โอ้ วิ่งโดนตัวอะไรเนี่ย เขาพัดมานะครับผมไม่ไม่กดพัดกลับแล้วกันครับท้าทายสักหน่อย อ่าเฮ้ยเฮ้ย แปลกๆสวนไหมสวนไหม อ่าโอเคครับผม ไม่กดพัดไปแล้วกัน อุ้ยไม่ไหวแล้ว อ๋อพอได้พอได้ครับ นี่ แผนของผมก็จะใช้พวก มีพวกอ่าล้วงแผงหลังมาด้วยนะครับมีไทกาแล้วก็เจสสิก้าแสงกับ โพไซดอนนะครับนี่เฮ้ยมารีวิวไทกาแล้วเว้ยโพไซดอน กักกักไว้ก่อนดิ อ่าฉีดนี่ครับ โอ้โพไซดอนนี่ผ่านเดือนมันก็ยังแรงอยู่นะครับเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ max สองร้อยสี่สิบนะเนี่ย หาก็ชนะไปได้นะครับทีมนี้ ไม่เสียไอเทมซะด้วย นี่ ก็เพื่อนๆคิดยังไงกับไทกะปัจจุบันก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ